ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศของสวนไตรเทพในยาม เย็นๆกันบ้างนะครับผม ขณะนี้ก็ใกล้จะ 18 นาฬิกาแล้วครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็มีเครื่องพ่นหมอกก็สวยงามครับ อากาศชื้นๆครับ ดูครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาก็จะมากันช่วงบ่ายๆนิดนึงนะครับผม แต่ก็จะมีบางส่วนที่จะมาตอนเย็นๆครับผม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ช่วงประมาณ 17-18 นาฬิกานี้เป็นช่วงที่สวยที่สุดครับ ดูครับ เหมือนโลก แห่งความฝันเลยครับผม เหมือนโลกในนิยายครับผม นี่ก็เป็นเจ้าเจด้ากับฮาร์ดี้ครับผม หัวขโมย จอมขโมยแห่งป่าไตรเทพ สวนไตรเทพครับผม นะครับ บรรยากาศ อย่างนี้หาชมยากครับผม ในประเทศไทยนี่มีที่เดียวครับผม สวนไตรเทพครับผม อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เข้าไปใน Google Map พิมพ์ว่า สวนไตรเทพครับผม จะขึ้นพิกัดทันทีครับผม นี่ก็ชื่อว่าแอรอนครับผม เป็นนักพยากรณ์แห่งสวนไตรเทพ ล่วงรู้ทุกอย่างในโลก ขอแค่มีสิ่งแลกเปลี่ยนครับผม มาฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็คือแบ็กเดทนะครับผม แบ็กเดทนี่เป็นจอมสูบวิญญาณครับผม กินวิญญาณนักรบเป็นอาหาร เป็นเพิ่มพลังให้ชีวิตตัวเองครับผมแบ็กเดทครับผม เปลี่ยนร่างกายได้เป็นของเหลวได้เป็นหมอกควันได้ เป็นได้ทุกอย่างครับคือแบ็กเดท ส่วนนี้ก็คือเจ้าชาลีครับผม ชาลีนี่เป็นไอ้มนุษย์ต้นไม้ที่ดูแลสวนไตรเทพนะครับผม มีนิสัยที่ ดุร้ายนิดนึงสำหรับผู้ที่ผ่านทางครับผม แต่ว่าเขาจะ ชอบขนมหวานเป็นพิเศษ ถ้าใครมีขนมหวานเป็น สิ่งแลกเปลี่ยนเป็นเครื่องบรรณาการเขาก็จะให้ผ่านทางครับผม นะครับมีหลายๆตัว อันนี้ก็ลาโฮเน่ครับผม โดนตัดหัวตัดชิ้นส่วนแยกครับผม เพราะว่าความผิด สมัยก่อนที่เขาชอบปล้นชีวิตคนอื่น แล้วก็เที่ยวข่มขืนครับผม ตอนนี้คือบ๊อบบี้ครับผม ยักษ์เฝ้าประตูทางขึ้นเขาเทพเจ้าครับผม ขยายตัวได้เป็น 1,000 เท่าครับผม มีหัวใจ 14 ดวงครับผมบ๊อบบี้ อ๋อตัวนี้คือเจ้าสเปียร์นะครับผม สเปียร์นี่ถูกสร้างโดยแวนดัมครับผมพ่อมดที่นั่งอยู่บนไอหัวงูนั่นแหละครับผมเห็นไหมครับ สเปียร์นี่ถูกสร้างขึ้นมากับเจ้าแคทครับผม นี่คือแคท ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกันเพื่อรับใช้แวนดัม ตัวนี้คือนาจังครับ จะเป็นจระเข้ก็ไม่ใช่จะเป็นหมูก็ไม่ใช่ครับ ดูครับ บางครั้งก็เหมือนหมู มีดวงตา3ดวงครับผม มีเขี้ยวด้วย อะไรชื่อนาจังนะครับผมนาจังก็เป็น สาวกเป็น ไอสัตว์พาหนะรับใช้ของแบ็กเดสครับผมนี่คือตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือฟาริสครับผมฟาริสต้นไม้ยุคแรกๆของสวนไตรเทพ ส่วนนี้คือเจเดนครับผม เป็นผู้พิทักษ์รักษาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของเทพเจ้า ครับผม สนใจรายละเอียดการเข้าชม ศึกษาเส้นทางเข้าไปดูได้ที่เพจของสวนไตรเทพนะครับผมไตรเทพดรีมฟอเรสต์ครับผม หรือติดต่อที่เบอร์โทร 0849545617 ครับผม เดี๋ยววันหลังจะให้ดูอีกโซนหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับผม จบกันด้วยดีที่เจ้าเจด้าครับผมหัวขโมยแห่งป่าไตรเทพครับผมสวัสดีครับ